พิพิธภัณฑ์เกลิกไกล หุ่นขี้ผึ้งไทยอยู่นครชัยศร
ปั่นจักรยานทุกอาทิตย์ตอนีนี้ คุณป๋อเนี่ยนายกสมาคม ปั่นจักรยานเขาจะมาจัดแข่งทุกอาทิตย์
อ๋อ
ทุกอาทิตย์เลยนะ
ครับ
จะจัด เริ่มเขาวางโปรเจกต์ครับ
อืม ก็เรียกว่าเป็นแหล่งพักผ่อนได้อีกส่วนหนึ่ง บางทีไม่ต้องไปปั่นเองมานั่งดูก็เพลิน
<laughs>
<laughs> โอ้โห
แล้วถนนออกนครชัยศรีสบายเลยตรงนี้ นี่เด็กผมทำส้มโออยู่ใหญ่ๆมาเริ่มเทิมอยู่สองลูก
โอ้อย่างนี้ก็ให้บริการรถกอล์ฟ
ส้มโอนี่
ขับเล่นได้เนี่ย
ได้ เนี่ยจะปั่นจักรยานแล้วทั้งคู่กันตรงนี้เลย
เออเออ
เดี๋ยว แล้วไอ้ท่อนตรงเนี้ยที่ยังไม่ทำเพราะทำสะพานเดินข้าม
อ๋อ
จะเป็นถนนคนเดิน ตอกเสาเข็มแล้วเนี่ย
อืม
15 ต้นข้างละ15 30 ต้น เดี๋ยวก็ทำ ถนนคนเดิน
อ่า
ช่วงนี้เป็นสะพาน
อืม
ข้ามอย่างนู้นอันนี้ก็เดินอย่างนี้ ถนนคนเดิน
คือผมทำคำขวัญจังหวัดนครปฐมแล้วผมมันเป็นโอท็อปได้ด้วยไงโอท็อปคำขวัญจังหวัดนครปฐม
อ๋อ ที่ผมคุยกับผู้ว่าผมจะทำธนาวดีเป็นไอ้
อืม
เป็นบทละคร
อ่า
ของ ให้พวกกรมศิลปากรมาเล่นประมาณ 20 คน
อืม ครับ
เป็น เขาเรียกว่าละครประจำจังหวัดนครปฐม
อ่า
ผมก็จะตั้งเป็นทุนไว้คนนึงจะออก 30,000 50,000 40,000ทั่วใช้ประมาณเป็นแสน
อย่างนี้เรา สามารถเอาลิเก ที่ผมพูดเนี่ยมาเล่นได้เลยเนี่ยผมว่า
ได้ ได้
เขาก็จะ หนึ่งเป็นการ อัปเดตตัวเขาเป็นลิเกร้องเพลงสมัยนี้ลิเกต้องมีเพลงร้องฮะโอ้ที่ตรงเนี้ยสวยท่าน
นี่เราไป
นะเนี่ย ถ้าพูดถึงใครมาเขาประทับใจเนี่ยผมว่านะฮะ
เดี๋ยวจะมีเกาะใหญ่นี่เกาะ พอเราสร้างเป็น5 ชั้นแล้วเป็นรูปภูเขาเลยนะ
อ๋อ
แปลนที่ออกมานี่เป็นรูปภูเขา แล้วก็พระสี่ภาค
อืม
ชั้นที่5นี่พระสี่ภาคแล้วรูปภูเขาเราทำเองนะภูเขาเราทำด้วยไฟเบอร์กลาส
ครับ
เราทำได้
อ่า
แล้วตัดตรงนี้ออกเวลาเรือวิ่งก็วิ่งวนหมดเลย
อืม
รอตั้งตึก
เรียกว่าให้เรือ
จะวนเลยตัดออกเลย
วนได้หมดอ๋อ
แล้วก็ผมก็ตั้งตึกนั่นมามันก็เดินเชื่อมแล้วโรงพยาบาลน่ะเชื่อมเอา
อ๋อ
นั่นตั้งตึกนี่ตั้งตึกอันนี้สะพานเชื่อมชั้น 2
อ่าอ่า
เดินเชื่อม
อืม
เห็นไหมเรือนี่จะมานี่แล้วมาวนรอบ
อ่า
นะ
โอ้ที่นี้มันสุดยอดแล้วเนี่ย
เนี่ยตรงนี้จะเป็นตึกแล้วรูปภูเขาข้างบนครอบเลยครอบตึก
อืมอืม ครับ
เรามองเห็นไง
วันนี้ผมก็เรียกว่าโชคดีมากๆฮะที่แวะมา ที่หุ่นขี้ผึ้งนครชัยศรีนะครับได้มาพูดคุยกับท่านสุธีนะครับซึ่งเป็นเจ้าของหุ่นขี้ผึ้งนครชัยศรีนะครับนะซึ่งท่าน ก็มีความตั้งใจจริงที่จะ สร้างให้เป็นอนุสรณ์ของ นครปฐมนะฮะรุ่นลูกรุ่นหลานก็จะได้ ใช้เป็นแหล่งศึกษานะครับโดยเฉพาะศึกษาจากหุ่นขี้ผึ้งส่วนหนึ่งนะครับนะ แล้วก็ศึกษาจากสถานที่จริงๆนะบรรยากาศร่มรื่นนะฮะมีโอท็อปของนครปฐมนะฮะร้านค้าส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็ที่พักผ่อนหย่อนใจตรงนี้ ก็ดีใจฮะก็คิดว่าจะได้มาร่วมงานกับท่านสุธีนะฮะ ช่วงนั้นก็พอดียังไม่ได้เกษียณนะฮะก็เลยยังไม่ได้เต็มตัวฮะตอนนี้เกษียณแล้วฮะก็จะ
นะฮะ
มาตรงนี้แหละฮะ
ผมด้วยความยินดีเพราะว่าผมต้องการให้ชาวนครปฐมมาพัฒนาและเป็นประวัติศาสตร์
ครับ ครับ
ประติมากรรมระดับโลกของเรา
อ่า
ซึ่งหุ่นเราเหมือนจริงหยุดดังมีชีวิตเพียงแต่ขาดลมหายใจเท่านั้น
อ่า
แล้วเราจะพยายาม สร้างตลาดน้ำอาหารการกินให้ดีแล้วก็โอท็อปซึ่งเราดำเนินมาแล้ว20 กว่าปีซึ่งมีความพร้อม ช่วยชุมชนหมู่บ้าน คิดว่าภายในไม่เกิน3 เดือนหน้าพอดีติดงานของ ตลาดน้ำนี่เราก็ต้องให้ ติดงานของส้มโอ
อ๋อวันที่3ที่จะถึงนี้ใช่ไหม
วันที่ 3 ถึงวันที่ 13 11 วัน
อ๋อ
งานส้มโอ ต่อไปเนี่ยเพราะว่าผมสร้างเรือนไทย4ภาค วางริมนี้เลย
พิพิธภัณฑ์เกลิกไกล หุ่นขี้ผึ้งไทยอยู่นครชัยศรี นครปฐมชวนเที่ยวชมของดี หุ่นขี้ผึ้งมีสุธีวิวัฒนา สืบสานวัฒนธรรม ไทยที่งดงามให้ประจักษ์แก่สายตา วิถีชีวิตในอดีตผ่านมา คือภูมิปัญญาไทยพาสร้างสรรค์สังคม สินค้าและอาหาร ผลิตภัณฑ์ลือชื่อ สุดยอดฝีมือ ของคนนครปฐมสิ่งแวดล้อมงามพร้อมชวนชื่นชมเบิกบานอารมณ์กับเพลงประทับใจ เปิดบริการทุกวัน พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย เป็นแหล่งเรียนรู้ทันยุคร่วมสมัยก่อนท่านคราใครอวยชัยให้สวัสดี สินค้าและอาหาร ผลิตภัณฑ์ลือชื่อ สุดยอดฝีมือ ของคนนครปฐมสิ่งแวดล้อมงามพร้อมชวนชื่นชมเบิกบานอารมณ์กับเพลงประทับใจ เปิดบริการทุกวัน พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย เป็นแหล่งเรียนรู้ทันยุคร่วมสมัยก่อนท่านคราใครอวยชัยให้สวัสดี
และไม่ต้องจำเจผมไปดูแล้วเขาจัด
ยายที่นี่เราอยู่ที่นี่ประจำเลย ถึงอาชีพต่างๆเดี๋ยววันไหนที่เปิดเป็นทางการผมก็จะให้ท่านอายุเจมาเป็นผู้เปิด
อ๋อ
สองห้องเนี้ยเป็นของ คุณอาชีพอันบันตา